คือเก่าครับเทคนิคก็คือเอากล้องส่องทางไกลไปส่อง ตามแนวแบบนี้นะครับนี่ ส่องใจเย็นพี่น้องใจเย็นๆนะครับบ่แม่นว่ายกกล้องมาปุ๊บเนี่ยมันสิเห็นโลดนะครับเราต้องให้เวลามันเดี๋ยวบางเทียมันยังบ่บินมานะครับเราก็สิบ่เห็น บินสวนไปสวนมาตรงนี้นะครับเราก็ส่องส่องช้าๆเนาะใจเย็นส่องไล่ไปแบบนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ ก็ปัญหาก็คือ อ้อยสูงครับเราส่องบ่ได้ เราต้องแก้ปัญหาด้วยที่สูงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถึงกกกระเดานะครับ <laughs> เพราะว่ามันส่องบ่ได้เราต้องขึ้นที่สูงด้วยพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นมานะ แบบนี้แหละครับถ้าส่องบ่ได้นะ นี่ครับ หลังขึ้นไล่ๆ ข้างหน้านี้ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะหาต่อคือเก่านะครับกลับมาประมาณแปดโมงครับเช้าเช้าเช้าบ่แปดโมงอะ <laughs> ไปโซนใหม่ๆไปเรื่อยครับมั่วไปเรื่อยเมื่อวานนี้ก็ไปเลยครับแต่ว่ามันมีแต่ทางสูงๆเนาะเอาบ่ได้ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องส่วนมื้อนี้ก็ยังบ่รู้ว่าสิหมานบ่มันเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบเก้าถ้าจำบ่ผิดนะครับ ก็สิเอาไปจากทางหนึ่งถ้าเห็นนะครับแล้วก็ไปแกะขายมี คุณพ่อผอเพื่อนสั่งนะครับแล้วก็แถวบ้านแถวบ้านก็จะแกะขายนะครับถ้าเกิดทางไกลก็จะส่งแบบลังสดเลยพี่น้องส่งเป็นลังไปเลยบ่ตายนะครับพิสูจน์มาแล้วว่ามันบ่ตาย ลูกค้าก็ได้กินกันทุกคนแต่ว่าขนส่งกับผีเข้าผีออกจากสิว่าจังใด <laughs> คือเก่าครับเทคนิคก็คือเอากล้องส่องทางไกลไปส่อง ตามแนวแบบนี้นะครับเนี่ย ส่องใจเย็นพี่น้องใจเย็นๆนะครับบ่แม่นว่ายกกล้องมาปุ๊บเนี่ยมันสิเห็นโลดนะครับเราต้องให้เวลามันเดี๋ยวบางเทียมันยังบ่บินมานะครับเราก็สิบ่เห็นถ้าเห็นโตเราก็นำไปก่อนนะครับมันจะไปทางใดก็สร้าง เผื่อมันบินกลับหังนะครับเราจะเห็นบินช้าๆแทงขึ้นนะครับถ้ายังบ่เห็นลงหังถ้าเห็นเห็นมันบินช้าๆไปทางนั้นเราก็ไปดักเอาพูนนะครับ บ่จำเป็นจะต้องส่องจากตรงนี้แล้วไปจนฮอดหังเด้อพี่น้อง กล้องก็ลองไปศึกษากันดูครับใครอยากได้กล้องส่องทางไกลนะครับบ่แม่นว่า สิซื้อโลดนะครับ ผมสิซื้อกะศึกษากะหาความรู้นะครับ มันก็ต้องมีความรู้เนาะจากเล็กจากน้อยก่อนที่เราจะซื้อของนะครับ มันจะได้ของดีๆอ่ะมื้อนี้กะขอให้หมันไผชื่นชอบไผเข้ามาใหม่ มักคลิปของหนุ่มบ้านโคกกะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ฝากช่องทาง ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ของหนุ่มบ้านโคกนะครับ ช่วยไปกดติดตามกันด้วย มื้อนี้ก็ขอให้หมานอย่างที่ว่า ไป <laughs> ขยับมาบริเวณนี้ถือว่าเราได้ลุ้นพี่น้องอาจจะฟุกก็ได้นะครับ มี เส้นทางการบินของต่อนะครับ นี่ครับ บินสวนไปสวนมาตรงนี้นะครับเราก็ซองนะครับซองซ่าๆเนาะเย็นเย็นซองไล่ไปแบบนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ ถ้ามีเมตอเราก็นำไปก่อนครับ มันไปทางนี้สังเกตเบิ่ง ถ้ามีหางนี่มันสิสวนไปสวนมาครับหางบ่อยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แบบนั้นครับง่ายๆบัดบัดทีนี้เราก็ขยับไปพี่น้อง เราอยากจะส่องไปฝั่งทางบุญเราเรากะว่ามันไปทางซ้ายก่อนเนาะเผื่อหางอยู่ทางซ้ายเราก็ไปดักเอาฝั่งนี้ดูว่ามีตัวไปบ่ ง่ายๆครับสองกล้อง ไปตัดสินใจผมสีมาเบิ่งทางซ้ายก่อนเด้อพี่น้องว่าทางขวานั่นเป็นป่า สวนเพื่อนอยู่ทางนั้นนะครับ เอามาดูทางซ้ายขวามันอยู่ทางนี้ก็ปัญหาก็คือ อ้อยสูงครับเราส่องบ่ได้ เราต้องแก้ปัญหาด้วยที่สูงนะครับเราก็ หาต้นไม้แบบนี้นะครับ ขึ้นไปให้มันได้ระดับ ที่เราสิมองพ้นยอดอ้อยเนาะพี่น้องเราก็จะส่องได้ มีตัวไปทางใดเราก็จะเห็น ไปขึ้นต้นไม้ก่อนครับ ขึ้นต้นไม้มาส่องแล้วครับ ผมว่ามันมีตัวไปนี่เลยครับเนี่ย ไปนี่เลยพี่น้องแต่ว่ามันบังเนาะตรงนี้เนาะ มันบังนะเราขยับไปอีกจากหน่อยครับ <laughs> ไปฟุกหมดเนาะ <laughs> ขยับเข้ามาอีกแล้วเด้อพี่น้องกะหลังจากที่เราอยู่ข้างนอกปูนนะครับ ป่าอ้อยเข้ามาอีก <laughs> ดูบ่ได้ครับป่าอ้อยสูง มีป่ายูคาอยู่นี่อีกครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะอยู่ในป่ายูคานี่เนาะครับ แต่มันก็น่าสงสัยอยู่เนาะ สวนไปสวนมาแต่มันมีพวกที่เลยครับ บินจากพุ่นเนาะที่เราส่องกัน เลยไป แล้วก็เลยป่านี้ไปอีกครับเราต้องเดินไปพุ่นครับไปส่องผมไม่รู้ว่าอยู่สูงอยู่ต่ำปานใดแล้วก็เหมือนกับมีอีกเส้นหนึ่งครับเนี่ยครับ จากนี่เนาะเนี่ยข้ามหัวเขาเนี่ย ปึ๊บไปทางพุ่นครับพุ่นนะ ส้นพุ่นเด้อพี่น้อง น่าจะมีสองหังนะครับแต่ผมบ่แน่ใจว่าสิเห็นบ่ โอเคเดี๋ยว เราลองไปเบิ่งเส้นนี้กันก่อนนะครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่ถึงกกกระเดานะครับ <laughs> เพราะว่ามันส่องบ่ได้เราต้องขึ้นที่สูงด้วยพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นมานะ แบบนี้แหละครับถ้าส่องบ่ได้นะ ผู้ใดใช้กล้องก็ลองเบิ่งครับเป็นเทคนิค มั่วๆของผมอีกเทคนิคหนึ่ง มั่วกันไปพี่น้องไป ขอให้เห็นครับ ตอนนี้งงตาแตกแล้วพี่น้อง ป่ายูคาอยู่พุ่นนะครับ ผมคิดว่ามันจะอยู่ในนั่นนะครับบ่มีตัวขึ้นนะครับบ่มีตัวลงนะ ตัวที่บินมาทางนี้ก็ มาส่องตรงนี้ก็แทบบ่เห็นนะครับเหมือนมีไปพุ่นครับพุ่นไปไกลๆพุ่นอ่ะ สิเป็นแบบใดบ่เนี่ย เอา มั่วขึ้นไปเบิ่งทางเก่าซะก่อนพี่น้องผมยังบ่แน่ใจว่าต่ออยู่ทางนี้หรือทางนี้นะครับ เพราะว่า บ่เห็นตัวคาบเหยื่อเลยลมกระพัดนะครับต่อบินต่ำกันเบิดเลย ไป ตอนนี้ก็ลงมาดักทางต่อด้วยพี่น้องหลังจากที่เรางงตาแตกกันอยู่ทางพุ่นนะครับ <laughs> ต่อมันมานี่แหละมานี่มันต่ำนะครับมานี่แล้วมันเนี่ยครับเลียดยอดอ้อยมันส่องบ่ได้นะครับเพราะว่าทางเทิงนั้นมันสูงครับมันหลายปัจจัยนะพี่น้อง ผมแม่นว่า ผมแม่นว่าส่องปุ๊บมันจะเห็นปั๊บนะครับหลายปัจจัยแท้ๆเดี๋ยวมันอาจจะข้ามไปนี่ก็ได้เดี๋ยวผมหาช่องดูก่อนป่าอ้อยตรงนี้ก็สูงอีกแล้วครับเนี่ย <sighs> ในที่สุดเราก็เห็นแล้วพี่น้อง ผมว่าแล้วต่อมันคือหลายแท้แม่มันนะปฏิใดมันน่าจะอยู่สวนเขาในนั่นครับ ดีบุดีเพื่อนเอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันลงแบบโหบินขึ้นเป็นสนามรบเลย น่าจะมีหลายหังขนาดนะครับ แล้วครับแล้ว แล้วบอกเป็นยังผมเห็นตัวหนึ่งลงตรงพูนครับพี่น้องบนนี้เขาอาจอีได้ก็ได้นะครับผมเลยมันมา <laughs> เพราะว่ามันบ่แม่นทางที่เราหานะครับ ก็เลยมาดูทางนี้ก่อน อยู่ทางเทิงพุ่นครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันว่ามันจะเข้าไปได้บ่ บ่รู้ว่าเป็นสวนเพื่อนบ่นะครับอยู่ส้นเทิงพุ่น ไป เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางนี้นะครับ ผมเห็นมันลงแวบๆไหม บ่รู้แม่นบ่ <laughs> ไปพี่น้องอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ถ้าบ่แม่นสวนเพื่อนเด้อ หลงส้นพี่น้อง <laughs> ไปยืนอยู่พุ่นทางโดน ต่อมันขึ้นจากทางนี้นะครับ เส ต่ออยู่เส เดี๋ยวพี่น้องหาก่อน เสวะ <laughs> ต่อบินขึ้นนี่หาบ่เห็นไหม ยังวะ หาอยู่ บ่เห็น นี่พี่น้อง โอ้ยน้อยเท่าวะ แม่กับตัวน้อยๆครับ นึกไหล บ่เอาดีกว่านะครับ เอาไปหาหังใหม่ โอ้พลาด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  ไป รอมาอีกพี่น้องทางนี้น่าอยู่ต่ำๆครับทางหน้านี่ครับนะลงนี่เดี๋ยวผมหาทางลงเอามอไซค์ลงก่อน <laughs> อู้ย พอกะ บ่ได้นะครับเสียดายมันเสียเวลาเนาะ ไปนำทางนั้นที่มันอยู่สวนเพื่อนครับถามชาวบ้านที่เขา เอ่อ มานาตรงนั้นบอกว่าสวนพ่อใหญ่ยังบ่รู้ครับ ก็ มีอยู่ประมาณ สามลังว่าซั่นว่ะ อู้คักดีครับพี่น้องไปเบิ่งทางนี้กันน่าจะอยู่ต่ำๆนะครับเพราะว่าบ่มีต้นไม้สูงเฮาสิได้บ่ ไป โอเคพี่น้องกะ พอนะครับน่าอยู่ต่ำอย่างแน่นอนแล้วก็เฮาน่าจะเอาได้เพราะว่าเป็นป่า บ่แม่นสวนไผ่ <laughs> กินขนมหมกก่อนครับมือ อู้เสียเวลาตั้งผมว่าแม่นเกือบสองชั่วโมงเลยครับ เพราะว่ามันหาทิศทางยากเนาะมันบินลงไปผมคิดว่ามันอยู่ในป่ายูคาครับเสียเวลากับ การเบิ่งอยู่ตรงนั้นโอ้พี่น้องกันพอได้เบิ่งเลย กินขนมหมกก่อนครับ เติมพลัง อยู่ทางหน้านี่นะครับ ส่องเบิ่งละเห็นละ ระวังว่าสีหางใหญ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หางนี้ก็สิกลับแล้วครับเพราะว่า บ่ได้ไปส่งทางไกลเนาะบ่ได้ส่งทางสดเดี๋ยวเอาไปแกะขายเลาะบ้านครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะส่งไปเดี๋ยวมันติดเสาร์อาทิตย์แต่ ถ้าเกิดบริษัทบางบริษัทมันก็ ส่งได้ ทุกมื้อแหละครับแต่ เอาชัวร์นะพี่น้อง นี่ครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ไกลเติบอยู่นะครับมุ่นป่าเข้าไปเบิ่งกันจอดรถไม่นี่แหละ หวังว่าสีหางใหญ่ครับ มุ่นป่าพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาหอบของมาเบิดเลย ตั้งดินครับครับ ขึ้นจากข้างหน้านี่นะ เออเออ นี่ ตั้งดินแท้พี่น้อง นี่ครับ หลังขึ้นไล่ๆ ข้างหน้านี้ด้วยเนี่ย นี่ครับตัวขึ้นแล้ว ตัวลงตัวขึ้น วุ่นวันวุ่นวัน หุ่นน่ะ เห็นบ่เนาะ นั่นนะครับ นั่นนะ อ่ะหางใหญ่ปันได้เดี๋ยวเบิ่งกันตัวนี้ยังบ่เห็นนะครับ เอาล่ะครับหางนี้ครับ ปล่อยบ่ได้ครับพี่น้อง ฟ้าบ โอเคใส่ชุดเลยจัดเลยครับ เดี๋ยวถอยออกไปใส่ไกลๆก่อนเดี๋ยวตั้งกล้องนี่ก่อนตั้งได้บ่ ไปครับลุย อย่าให้เสียเวลา ดูใส่หัง โอ้ให้มันรังใหญ่ โอ้งามเติบอยู่พี่น้อง นี่จะเป็นเข้าไป อุดรูไว้ก่อน <laughs> มีหลายหูอยู่ว่ะ โอ้ไหลออกมาเต็มครับ นี่หลายแท้ ที่มี ไอ้ นางให้เราบอกพี่น้อง ดูแล้วครับ อนุญาตปรับ ปรับแนวปรับแนว แบนครับทรงแบน ทรงใหญ่อยู่ เดี๋ยวตัดแต่งให้เห็นขนาดรังที่ เอ่อ สมบูรณ์นะพี่น้องว่ามันใหญ่ปานใด คัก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 เดี๋ยวผมตัดแต่งสักครู่ครับ โอเคพี่น้อง เรื่องขนาดนี้ผมว่าบทธรรมดาเลยครับ แท้ โย่ ใหญ่นะเนี่ย กอดให้ดูครับโอ้ ใหญ่ แต่ที่ได้เท่าใดนี่ต้องมาลุ้นเอาหน่อยครับ อุ้มโชค อุ้มโชค โอ้ยอด โอเค เบิ่งกันเลยครับได้หลายเป็นเลย หมดธรรมดาครับ ใหญ่ ใหญ่แต่ที่ได้อย่างบ่ เบิ่งขนาดโลดครับ โอ้พี่น้อง ใหญ่บุตรคือทหารแล้ววะผมว่า ยัง มีดูมีบ่ โอ้ มีอยู่ครับมีอยู่ ขาวเลย แต่จากที่ยังเด <laughs> ติดตรงใดอีก มองใดมันบ่ออก เบิดบ่ ติดตรงใดอีก โอเค โอ้ถ้าลืมกรรไกรตัดกิ่งมือนี่นี่คักเลยนะครับ โชคดีผมบ่ลืม อ๋อตัวใหญ่ดีครับ ตัวใหญ่ดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาแม่เอาอะไรออก เราก็ไปสรุปผลงานกันครับ คักอยู่คัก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  อยากกินกระสังเด้อ โอ้เมื่อยร้อนขนาดเก็บของไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวกลับแล้วนะครับกาสรุปผลงานกัน ในป่านี่แหละ พอได้อยู่ นะครับ มันน่าจะบเต็มบันไดได้ผมว่าแต่ก็ตัวใหญ่ดีอยู่ ก็โอเคนะครับดีกว่าบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะเอาไปนึ่งแกะขายนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเข้ามาใหม่ชื่นชอบจังใดก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องหนุ่มบ้านโคกครับแล้วก็ฝาก ช่องหนุ่มบ้านโคกทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ไปนำนะครับมื้อนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ